สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 13:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสิรินทรานุสรณ์ 60 พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งมีผู้สำเร็จการศึกษามหาบัณฑิตและปริญญาบัณฑิตจำนวน 197 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าขอแสดงความชื่นชมต่อบัณฑิตที่มีความภาคเพียรและมานะอดทนจนประสบความสำเร็จในการศึกษาเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเชื่อว่าบัณฑิตแต่ละคนก็จะยังคงมุ่งมั่นในการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมและสร้างความรู้เพิ่มพูนความสามารถของตนอยู่เสมอเพื่อให้สามารถประกอบวิชาชีพพยาบาลได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งนี้เพราะวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนทั้งในยามปกติและยามเกิดสาธารณภัยจำเป็นต้องอาศัยความรู้ที่ลึกซึ้งกว้างขวางและความสามารถในการนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะสมถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ บัณฑิตพยาบาลจึงต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถที่ได้สร้างสมอบรมมาส่งเสริมให้ประชาชนได้ดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพดีช่วยเหลือประชาชนในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพดูแลผู้ที่เจ็บป่วยตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยด้วยเหตุต่างๆให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุด การปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวนั้นต้องให้สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพโดยปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพพยาบาลเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสูงสุดคือ การมีชีวิตที่ดีของผู้ป่วยและประชาชน พร้อมกันนั้นก็ต้องมีหลักปฏิบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตคือความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบต่อหน้าที่ความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าทำได้บัณฑิตก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนทั้งในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคมได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วนอันจะเป็นการร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้นได้อย่างดีที่สุด เวลา 16:05 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคาร 60 พรรษาราชสุดาสมภพสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเขตดุสิตในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 109 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักสูตรและได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะทั่วกันแล้ว เชื่อว่าแต่ละคนคงพร้อมที่จะนำความรู้ที่มีอยู่ไปใช้ประกอบกิจการงานให้เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม แต่การจะทำงานให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนอกจากจะต้องมีความรู้ในวิชาการแล้วยังต้องมีวิธีการปฏิบัติที่ดีด้วยกล่าวคือจะต้องศึกษาลักษณะขอบเขตและเป้าหมายของงานตลอดจนปัจจัยแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ทราบชัด เมื่อเข้าใจกระจ่างแล้วก็เลือกสรรวิชาการและกำหนดวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมถูกต้องตรงกับงานสอดคล้องกับสถานการณ์และปัจจัยแวดล้อมจนงานที่ทำสำเร็จผลตามเป้าหมาย ข้อสำคัญจะต้องปฏิบัติงานในกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมอย่างมั่นคงเพื่อให้งานบรรลุผลเป็นความดีความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืน จึงขอให้บัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติเพื่อประโยชน์ในการประกอบกิจการงานให้สำเร็จผลที่ดีงามทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการ Princess Collection 2024 วันนี้เวลา 15:54 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังอาคารจักรพงษ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทรงเปิดโครงการ Princess Collection 2024 ซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยในปีนี้ตรงกับเดือนตุลาคมซึ่งเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ป้องกันโรคมะเร็งเพื่อสนองพระดำริในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้วยทรงมีพระปณิธานในการส่งเสริมให้ผู้หญิงไทยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง ทั้งในด้านอาชีพ ครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุขภาพทรงตระหนักว่าโรคมะเร็งเต้านมเป็นภัยร้ายอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิง จึงทรงมีพระดำริที่จะพระราชทานความช่วยเหลือ และทรงร่วมรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตัวเอง เพื่อให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ แบรนด์สิริวัณณวรี ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการ Princess Collection เมื่อปี 2566 เพื่อระดมทุนสนับสนุนการทำงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับขององค์กรที่ดูแลและช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งเต้านมโดยเฉพาะ สำหรับปี 2567 ทรงออกแบบคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago ประกอบด้วยชุดชั้นในแฟชั่น และชุด Loungewear ในรูปแบบ Limited Edition รวมถึงสินค้าที่ระลึกของโครงการ วางจำหน่ายเพื่อนำรายได้มอบแก่องค์กรพันธมิตร 3 องค์กร ได้แก่ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มูลนิธิกาญจนบารมี และสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม จากนั้นพระราชทานสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับโครงการ Princess Collection 2024
ท่านหญิงก็มีแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้รู้สึกว่าขับ เขาเรียกอะไรอะ ที่ทำให้ขับเคลื่อนในการที่ได้ทำงานนี้ต่อไปนะคะ คือสนุกด้วย เพราะว่าชอบออกแบบชุดชั้นในด้วย เพราะว่า บางทีอยากทำให้มันดู modern สองก็คือว่ามันเป็น feeling ที่ดี แล้วก็เป็นโครงการที่มีความ ที่แรงบันดาลใจแล้วก็ได้บุญด้วย หวังว่ามันคงจะเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น ในแง่ของ อาจจะลามไปถึง มะเร็งของสุขภาพผู้หญิง ทั้งร่างเป็นอย่างไร แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ เข้าใจได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ สร้างความรู้และความตระหนักต่าง ๆ ให้กับผู้หญิงทุกเพศทุกวัย คอลเลกชันใหม่นะคะPrincess Collection นะคะSilvery X Wago นะคะ วางจำหน่ายหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชุดชั้นใน ชุดนอน ชุดอยู่บ้านสบาย ๆ นะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งก็กับมอบ ให้กับการกุศลนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็คือกระเป๋าหรือแม้กระทั่งร่มหรืออะไรเนี้ยนะคะ หรือเสื้อที่เสื้อนะคะ ก็จะมีตาม Lazada หรือว่าตามที่ต่างๆนะคะ ก็เหมือนกันค่ะกรุณาจับจ่ายใช้สอยอย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการขององค์กรพันธมิตร 3 องค์กร โดยระดมทุนเพื่อสนับสนุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม จะช่วยให้สตรีไทยมีโอกาสเข้าถึงการตรวจวินิจฉัย และเข้าถึงการรักษาที่ก้าวหน้า การสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิกาญจนบารมี จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีและการสนับสนุนการดำเนินงานของสถาบันมะเร็งแห่งชาติในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ได้รับการวินิจฉัยจนเสร็จสิ้นการรักษาจะช่วยลดโอกาสการเสียชีวิต ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมจิตอาสาตกแต่งหมวกสวยงาม หมวกสวยใจสวย Hat from Heart เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการจัดแสดงผลงานคอลเลกชัน Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี 2024 ประกอบด้วยชุดชั้นในและเสื้อผ้า Loungewear ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงถ่ายภาพแคมเปญโฆษณาและทรงออกแบบคอลเลกชันด้วยพระองค์เองโดยทีมงานออกแบบสำหรับในปีนี้ทรงเน้นโทนสีขาวและสีดำและลูกเล่น ombre ไล่เฉดสีประดับลูกไม้พรีเมียมโดดเด่นด้วยลวดลายกราฟิกจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ รวมทั้งทรงออกแบบสัญลักษณ์รูปหัวใจ Heart of Love อันถ่ายทอดถึงความห่วงใยที่ทรงมีให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมซึ่งรูปหัวใจนั้นเป็นภาษาสากลที่สื่อถึงความรักที่ทุกคนมอบให้แก่กัน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการออกแบบโดยแบรนด์สิริวรรณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโลกระเป๋าขวดน้ำและร่มวางจำหน่ายอีกด้วย ทั้งนี้โครงการ Princess Collection เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมประจำปีที่ทางแบรนด์สิริวัณณวรีมุ่งมั่นร่วมกับพันธมิตรโดยหวังจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตผู้หญิงอีกมากมายให้ได้รับกำลังใจสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมให้ได้รับโอกาสในการตรวจและได้รับการรักษาอย่างครบวงจรทันท่วงที ก่อนเสด็จกลับทรงสาธิตการทำสูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นส่วนพระองค์ซึ่งมีส่วนผสมของแอปเปิลเขียวแครอทบีทรูทเซเลอรี่ทับทิมขมิ้นสดเม็ดยี่หร่าบดและรากขิงแก่มีสรรพคุณเสริมประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายกระตุ้นการย่อยอาหารลดอาการท้องอืดไม่สบายท้องและขับสารพิษซึ่งเหมาะแก่การบำรุงร่างกายของสตรีด้วยทั้งนี้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Princess Collection สิริวัณณวรี X Wago Limited Edition ประจำปี 2024 ที่ร้านสิริวัณณวรีชั้น 1 สยามพารากอน วาโก้ช็อปและเคาน์เตอร์วาโก้ทั่วประเทศ www.wago.co.th และผลิตภัณฑ์ที่ระลึกของโครงการโดยมูลนิธิกาญจนบารมีทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection โดยมูลนิธิกาญจนบารมีตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2567
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ประทานถุงยังชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน วันนี้เวลา 17:39 นาทีสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปยังศาลาอาคารอเนกประสงค์หน้าวัดอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน ในการประทานถุงยางชีพพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ซึ่งจังหวัดลำพูนเกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากอิทธิพลของพายุซูลิกตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2567 มีราษฎรถูกผลกระทบ 8 อำเภอ 40 ตำบล 6,749 ครัวเรือน บ้านเรือนสิ่งสาธารณประโยชน์ตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายราษฎรขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภคส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เบื้องต้นหน่วยงานในจังหวัดลำพูนทุกภาคส่วนได้บูรณาการดำเนินการช่วยเหลือราษฎรแล้ว ในส่วนของอำเภอเมืองลำพูนมีราษฎรถูกผลกระทบ 15 ตำบล 3,946 ครัวเรือนซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ดำเนินการทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรและให้ความช่วยเหลือแล้วบางส่วน การได้รับถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณแก่ผู้ประสบอุทกภัยอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ประจำปี 2567 วันนี้เวลา 20 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ประจำปี 2567 ณ สนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับความร่วมมือจากประเทศสมาชิกส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันทุกปีเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนหันมาสนใจกีฬาฟุตบอลซึ่งนับเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความรักความสามัคคีให้แก่คนในประเทศรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เด็กและเยาวชนได้พัฒนาตนเองก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพและทีมชาติไทยอีกทั้งยังเป็นการพัฒนามาตรฐานกีฬาฟุตบอลให้ทัดเทียมระดับนานาชาติ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้มีทีมที่รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขัน 3 ทีมได้แก่ทีมชาติสาธารณรัฐอาหรับซีเรียทีมชาติสาธารณรัฐทาจิกิสถานและทีมชาติสาธารณรัฐฟิลิปปินส์โดยการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเป็นทีมชาติไทยกับทีมชาติสาธารณรัฐซีเรียซึ่งทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมชาติไทย ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ทีมชนะเลิศ ปัจจุบันนับว่าถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนี้มีความเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยและเป็นอันดับ 2 ในทวีปเอเชีย
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเททองหล่อพระพุทธอังคีรสทองคำและเงินเฉลิมพระขวัญเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จออกไพทีหน้าพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเททองหล่อพระพุทธอังคีรสทองคำและเงินเฉลิมพระขวัญซึ่งจำลองจากพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามขนาดหน้าตัก3นิ้ว โดยขอพระราชทานถวายพระพุทธรูปทองคำ1องค์และเงิน1องค์เฉลิมพระขวัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระบารมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในโอกาสที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินพุทธศักราช 2567 พระพุทธอังคีรสเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิทรงผ้ามีกลีบโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการทรงปั้นหุ่นตามพุทธลักษณะที่ทรงสืบค้นตามคัมภีร์เพื่อเชิญไปประดิษฐานที่พระประถมเจดีย์แต่การยังไม่แล้วเสร็จต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงหล่อขึ้นเพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่ทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามประจำรัชกาล ใต้พุทธบัลลังก์บรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่6และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตลอดจนพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจสุริยะรามสวัสดิ์และ10ตำรวจเอกอภิวัฒน์ทองเกื้อเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการร้อยเวร20สถานีตำรวจภูธรท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบเหตุเกิดบริเวณถนนสายชนบทวังพญาท่าธงบ้านตาราแนหมู่ที่3ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่14ตุลาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ดาบตำรวจสุริยะและ10ตำรวจเอกอภิวัฒน์รวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามผลการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่จังหวัดระยอง วันนี้ที่เรือนจำกลางระยองอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปติดตามผลการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขโดยมีผู้ต้องขังกว่า 6,000 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด มีบุคลากรด้านการแพทย์คอยดูแล มีการจัดห้องหรือสถานที่เพื่อแยกกักเฝ้าระวังโรคติดต่อและโรคระบาดในเรือนจำแรกเข้า มีการดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังครบ 7 ด้าน และผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานครบทุกด้าน ทางเรือนจำได้รับเครื่องมือทางการแพทย์ครุภัณฑ์พระราชทาน 20 รายการอาทิ เครื่องพ่นยาละอองฝอยพร้อมอุปกรณ์ยูนิตทำฟัน เครื่องดูดเสมหะ และมีมุมสุขภาพในทุกแดน โดยให้บริการยืมหนังสือ มีผู้ต้องขังเข้ารับบริการเฉลี่ยเดือนละ 4,550 คน รวมทั้งมีรถมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่ จัดส่งบริการตามแดนต่างๆ และยังมีห้องแม่เด็ก มีผู้ต้องขังตั้งครรภ์ 6 คน และมีเด็กติดมารดา 3 คน ที่โรงพยาบาลบ้านค่าย ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางระยอง ได้จัดทำแผนปฏิบัติงาน การพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขัง ทั้งด้านการรักษาพยาบาล และการส่งต่อเพื่อการรักษา นอกจากนี้มีช่องทางพิเศษสำหรับผู้ต้องขังป่วย สามารถปรึกษาแพทย์ผ่านทางโทรศัพท์ หรือแอปพลิเคชัน มีห้องพักรักษาตัวของผู้ต้องขังแยกจากผู้ป่วยทั่วไป ส่วนที่โรงพยาบาลระยองอำเภอเมืองที่ให้บริการตรวจรักษาผู้ต้องขังป่วยจิตเวชผ่านระบบ Telepsychiatry มีการตรวจสอบสิทธิ์และติดตามผลการขึ้นทะเบียน เพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต 145 คน โดยได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่องทุกคน
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่มีคณะบุคคลทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไป ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววันอาทิมูลนิธิหัวใจบริสุทธิ์บริษัทไทยสมายบัสชมรมกำลังพลสำรองพิทักษ์มาตุภูมิกระทรวงพาณิชย์และคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกรมวิทยาศาสตร์บริการสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทุกวันสำหรับแจกันดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำมาถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่มาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อพระราชทานเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยเช่นกัน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 18 ตุลาคม 2567
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ